สวัสดีครับ มื้อนี้ว่างๆ ก็มาเฮ็ดขาริปเปอร์นะครับ ขาริปเปอร์ที่ใส่กับผานยกร่อง เพื่อเป็นตัวแหวก แหวกออกดินออกแล้วให้ปุ๋ยลงนะครับ แล้วก็กลบเข้า ซื้อเพิ่นมันก็แพงนะครับ ก็เลยซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอง เหล็กแผ่นหนาครับ เหล็กนิ้วหนึ่งนะครับ ความหนานิ้วหนึ่ง แล้วก็ซื้อประกับตัวนี้มาใส่นะครับ ก็ยังบ่ทันเสร็จอยู่ครับ ก็เหลือแต่จะติดตัวนี้เข้าไปครับทีนี้ ติดใบน้อยเข้าไปนำครับ เพื่อว่าที่ได้เปิดหน้าดินออกจักหน่อยนะครับ ซื้อเพิ่นก็หลายพันอยู่ครับ เอาเฮ็ดเองก็หมดบ่กี่บาทนะครับ ซื้อเหล็กมาก็มาเฮ็ดเองนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดคือกันนะครับ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นนี่มันเปลืองเงินหลายนะครับ ซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าต่อไปครับ ครับ ขอบคุณครับ